หืม ติ๊ก ติ๊กชุบ อู้อย่าอย่าอย่าอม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  เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอันนี้
อ๋อปิดเลยปิดเลย คุณปิยดาบอกว่าส่งดาวยี่สิบแต่ว่าส่งมาห้าสิบดวง งง <laughs> อุ้ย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 ระวังลูก
ถอยหลังไปไหนอะเราอะ
ระวังระวังเดี๋ยวหัวโป๊กเดี๋ยวหัวโป๊ก
มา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 ข้างหน้าสิ เอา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  เอออ่ะอ่ะอ่ะใกล้ๆเอาใกล้ๆใกล้ๆไม่เป็นไรเขาไม่เขาไม่ใช่ของจริงหนูกลัวอะไรอะลูก
คุณพรทิพย์ส่งมาห้าสิบดวง คุณศาสิส่งมาห้าสิบดวง เขากลัวนกอ่ะ
เอ๊ะเขากลัวอย่างมันขยับ
เออกลัวกลัวกลัว
มันขยับไม่ใช่มันเป็นของเล่นไม่ใช่มันไม่ใช่ขยับมันเป็นของเล่นนี่ไงนะมันทำให้ดูเห็นไหมอ่ะพี่เขายังดูเลยเรากลัวอะไรอะเราอะ ฮะวันนั้นน้ำโบยังให้ดูอยู่เลย ลืมไปแล้วใช่ไหมล่ะ ไปดูสิดีอ่ะนั่งนี้อ่ะนั่งตรงนี้อ่ะนั่งตรงนี้อ่ะนี่ นี่นะโบเปิดให้ดูเนี่ย ทำไมกลัวอะไรเนี่ยอุ๊ย
อุ้ยขาดเลย ไอ้บ้า
อะไร อะไรอ่ะ ทำไม
กลัวกลัวกลัว
ไม่เอาไกลๆเอาไกลๆเดี๋ยวโบให้ดูไกลๆอ่ะเปิดอีกหน้าหนึ่ง
ไอ้บ้าอย่าลูกเดี๋ยวมันขาดมานี่มานี่มานี่มามานั่งกับพ่อมา
เดี๋ยวค่ะ นี่เขาเป็นกระดาษเขาเป็นกระดาษนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม ว้าว ว้าว ทำไมหนูเป็นไดโนเสาร์ลูกคะ ฮะ นี่จับได้ไงหนูจับสิเห็นไหมเขาเป็นกระดาษหนูกลัวอะไรลูก
คุณน้อยส่งมาห้าสิบดวงครับ
หนึ่งสองสาม กลัวเมื่อกี้ถอยหลังถอยหลังเนี่ยจะสุดแล้วเนี่ยถอยจะสุดแล้ว ไม่เอาไม่ดึงหนูขาดอีกลูกห่างก็ไม่มีแล้วลูก
ไอ้วามานี่มานั่งกับพ่อมามานั่งกับพ่อมา
เนี่ยทำไม หนูกลัวอะไรลูกอ่ะเนี่ย
มานั่งกับพ่อมา
เอ้ย
กลัวกลัว อุ้ยสะดุ้ง ที่รักมาดูนี่ดิ ดูอัญญาดิ
เขากลัวอันเนี้ยพี่ออยที่มันเป็นแบบ pop-up อะค่ะ อย่างเงี้ย เขาไม่เอาใส่ ไม่เอาเหรอลูกเอาไหมเอาไหมคะไม่เอาแล้วเหรอ
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาแล้วเหรอเอาไหม
ดูทำตาปิ๊บๆเนี่ย
กลัวเหรอลูกเหรอทำไมอ่ะมันนี่เขาเป็นกระดาษจับเลย
ไอ้บามามาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเปิดให้ดูมั่งไหมไอ้บาคะ เอาไหมอ่ะ อ่ะนี่ไง กลัวไหมลูก
ไม่ไม่
แต่หนูจะฉีกอะหนูไม่ได้กลัวหนูจะฉีก
นี่อะไรพ่อเปิดให้เนี่ย ว้ วว้าว ทำไมหนูกลัวอะไรมันไม่ไม่มีชีวิตนี่จับดูสิ เห็นไหม
คุณศักดิ์ศรีส่งมาห้าสิบดวง
อย่าดึงเออเดี๋ยวค่ะ
คุณน้ำหวานส่งมาเก้าสิบเก้าดวง
นี่ไงอันเนี้ย
คุณยุ้ยสามสิบห้าดวง
ทำไมอะเราอะอันเนี้ย ไปไหนไปไหน ดูสิดูสิไม่น่ากลัวแล้ว อะไร หลุดแล้วเนี่ยผมอะ ทำไมอะกลัวอะไรไม่กลัวพี่เขาไม่กลัวเลย หนูหนีไปไหนแล้วผมหนูหลุดแล้วเนี่ยลูก กลัวเอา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 
กลัวกลัว
เนี่ยเสร็จแล้ว เอามาเปิดให้น้องดูสิไอวาเปิดให้น้องดูหน่อย เอาเปิดให้น้องดูหน่อยค่ะ